แววแววแววมาอีกแล้วครับกับเป้ จุ๊ ON TOUR กับสินค้าออนไลน์สติงของเรา สั่งสายชาร์จมาอีกแล้วครับ มากับเครื่องนี้ครับกินสายชาร์จดีชิบหายนะครับผม สั่งมาสามเส้น เส้นสองเมตรกับเส้นหนึ่งเมตรนะครับผมเดี๋ยวเปิดดูครับว่าจะได้มาอย่างที่คาดหวังไว้หรือเปล่า เด้อพี่น้อง แหก แหก
Okay.
แชะแชะ แฟดแฟด นี่ ตัวนี้คือสองเมตรครับตัวนี้ ตัวนี้เมตร หนึ่ง เดี๋ยวทดลองนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองสายนี้นะครับ มันเป็นรุ่นแบบสายแม่เหล็กนะครับเนี่ยถอดหัว แชะเนี่ยมีปัญหาการชาร์จมากเลยกับเครื่องนี้ครับเดี๋ยวต้อง พิสูจน์ครับพิสูจน์ มันเป็นเยี่ยงนี้เอง แชะแชะสำหรับ ยัดเข้าไป อืม ยัดเข้าไปแล้วก็สายนี่เสียบเด้อ ลองนะครับ ดูด แชะ หอติดเบรกพอดีไฟกระพริบแป๊บแป๊บ แน่ เลิศครับผม เยี่ยมยอดอีกแล้วเรา โอ้โห แล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปกับเป้ จุ๊ ON TOUR ว่าจะสั่งซื้อสินค้าออนไลน์สติงแบบไหนมาอีกนะครับผม กับเป้ จุ๊ ON TOUR บ๊ายบาย
Okay.
มาวันนี้ครับ เป้ จุ๊ ON TOUR
เราจะพามาแวะร้านของครับ